สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเพิ่งตื่นเนี่ย <laughs> วันนี้เราจะมาเล่นแบดกัน
ยังไม่ตื่นเลยเช้ามาก
แต่ว่าเราไม่ได้ตีแบดธรรมดามันก็แบบ
ตีแบด
เบเบไปฮะ
ตีธรรมดาจะมาทำคอนเทนต์ทำแมวอะไร
เออ เราจะมาตีแบดที่มันมีแบบเทมโบลีนอยู่ข้างล่างอ่ะ
ใช่
เออ แล้วก็ตีแบดไปด้วยที่
กระโดดได้
Phromlikhit Badminton นะคะ อยู่ตรงที่ตั้งอยู่แถวตลิ่งชัน
ครับผม แถวตลิ่งชันเส้นบรมราชชนนี
อืม
หาไม่ยากครับ อยู่ติดถนนเลย
อ่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะลองรีวิว แล้วก็เดี๋ยวเห็นพวกเราเล่นแบดกันแบบสนุกๆให้ดูนะคะ
จัดไป
ไป
อยากรู้แต่งหน้าทำไมครับ
มิ้นบอกจะถ่ายรูป ไม่ได้เหรอคะ
ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
พี่บอลอยากพูดอะไรกับน้องๆไหมคะ
คำเดียวเลย ชวนกูมาทำไม
มีอะไรจะบอกพี่บอลไหม
ขอโทษก็นะ
หลังจากได้มา ยี่สิบ นาทีรู้สึกยังไงบ้างฮะ
ดีมากพี่เสียงแหบเลยค่ะ อันเนี้ยมันแบบพลังเยอะกว่าแบบปกติ แล้วก็แบบทำให้เราตัวสูงขึ้นนะพี่ โอ้โห
เมื่อกี้ เมื่อกี้นุชมันบอกเคล็ดลับบอกว่าถ้ากระโดดแล้วจะตีแรงขึ้น ลองดู
ทดลองทฤษฎีแพทกระโดดแล้วจะตีแรงขึ้น ถ้ากระโดดแล้วจะตีแรงขึ้น อะโดดเออ กระโดดแล้วจะตีแรงขึ้นแพทกระโดดแล้วจะตีแรงขึ้น กระโดดแล้วจะตีแรงขึ้นไหม แพทบอกกูยืนยังยังไม่ไหวเลย
เออ กูมาทำอะไรที่นี่ น้ำหนักร้อยโลเด้งไม่พัก ไม่พัก ไม่พัก
ผลของการฝึกตนเล่นกีฬาสากลถลอกเลยเป็นไง ตีแบดดีๆไม่ตีไม่ตี
ไก่หัวใจไว้ไอ้น้อง
นี่ไก่เผือกแสบไหม
แต่
อ่านไง
น่ะ
เอ้ยลงแล้ว
ได้เล่นกีฬาบาสที่ชอบไม่ดีเหรอ
ไม่ได้เล่นแบบนี้ ปกติเล่นบาสใช่ป่ะมันต้องย่อเข่าเวลากระโดดแต่เมื่อกี้ถ้าย่อเข่ามันสุดเลยนะ มันย่อไม่ได้ ดูครับ ผมเป็นคนหวงของครับผมดู ห่อไปตะกร้าเลย แล้วตีแล้วไม่เสียดายด้วยด้วย เอ้ย อ่ะ ใครจะล้มก่อนกันมา challenge ใครจะล้มก่อนกันยกที่หนึ่ง อ่ะหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
ยกสองมีแขกเพิ่มค่ะ
มาสวัสดีค่ะลุย เออล้มสักคนมาเหนื่อยแล้ว
พี่หนูเจอพลังช้างเข้าไปอ่ะ
พลังช้างเหรอ
และนี่คือผู้ท้าชิงรายใหม่ ส่วนคนนี้คือ
อยู่เต็มนอนละ
ผู้ชนะเลิศรายเก่า ศึกชิง Auang Auang กำลังจะเริ่มหน้าบัดนาว โอ้โห ไม่โอเคอะไม่โอเค น้องอ้วงของเขายังไม่ยอมแพ้นะคะ ลุกขึ้นมาราวทู และเขาบอกว่าขอใหม่ พี่บอลก็บอกว่าได้จัดให้ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวถ้าเตรียมระวัง ไป รอบนี้ใครชนะคะ
เออใครชนะวะมี
เฮ้ยเราดิ
วี เออาร์ป่ะ
เราดิ เมื่อกี้เราล้มช้ากว่า เฮ้ยอันนี้เราเพิ่งเล่นเสร็จนะคะ
ใช่
แล้วก็ กำลังจะกลับ ก็เพื่อนๆก็สามารถมาเล่นที่นี่ได้นะคะ ที่ Phromlikhit Badminton นะคะก็เอ่อก่อนที่จะเข้าไปเล่นเนี่ยเขาก็จะให้ซื้อถุงเท้าราคา
ใช่แล้วครับ
แปดสิบ บาทเนาะคู่ละ แปดสิบ บาท มันเป็นถุงเท้ากันลื่น
ใช่
อันนี้จำเป็นมากสำหรับการเล่นเทมโพลีน
ใช่
เทมโพลีน
แทมโบรีน
เทมโบลีน
yes
นะคะ
ก็ซื้อถุงเท้าแล้วก็เข้าไปเล่นครับไม่ต้องคิดอะไรมาก
อ่ะแล้ว
มันเป็นการตีมันเป็นการเหมือนเปิดมิติใหม่กับการตีแบด
ใช่ แล้วก็พอเข้าไปเนี่ยให้ใส่ถุงเท้า แล้วก็มีนี่ wristband นะคะ ซึ่ง wristband ก็จะบอกเวลา
จะบอกเวลา
เชิญชวนเพื่อนๆมาเล่นแล้วกันค่ะ มัน
สนุกดี
วอกเวกโวยวายนะจะได้ปกติตีแบดก็จะได้กล้ามเนื้อแขน อันนี้ก็ได้ขาไปด้วย
ได้ทั้งตัวครับตอนนี้
ได้
แผลนะ
แผ่นะเออแผ่ได้ทั้งตัว
<laughs> ได้แผลทั้งตัวเลย
สำหรับคลิปหน้านะคะเราจะทำคอนเทนต์อะไรฝากติดตามกันด้วยที่โอ้อ้วน Channel นะคะผมเจอกัน